สวัสดีค่ะ ณ ตอนนี้อยู่ที่ป่า ป่าที่ประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะ ป่าอยู่ประเทศฮอลแลนด์พี่น้อง สวัสดี สวัสดีหลายๆ เด้อพี่น้อง มาเบิ่งผักเสี้ยนฝรั่ง ตอนนี้กำลังสิเข้าป่า มีเบิด มันสิมีทั้งผักเสี้ยนฝรั่ง แล้วก็มีทั้งไอ้อันใบกระเทียม ใบกระเทียมนี่ส่วนมากอยู่ทางนี้ก็สิบ่ค่อยมี อันนี้พี่น้องนี่เห็นเขียวๆ นี่อย่าสิพากันไปเก็บเลยพี่น้อง มันเป็นนั่น บักตำแยบ้านเฮาพี่น้อง คันก็คัน คันคือหยังนี่ อันคลิปนี้ก็สิบ่มีหยังหลายเด้อพี่น้อง ฝากพี่น้องเบิ่งไอ้สมุนไพรในป่า ว่ามีอีหยังแหน่
อุ๊ย สมุนไพร
เอา กูได้มาปูสาดสีกันนั่นนะ ว่าเฮ็ดเป็นตาย้านแท้ สมุนไพรในป่า มื้อนี้เฮาบ่ได้มาผู้เดียวนะคะ นี่เห็นบ่นี่นะ อันนี้คือผักเสี้ยนเด้พี่น้องนี่นะ ผักเสี้ยน เอามาคั้นแซ่บแซ่บพี่น้อง แต่ละเก็บใบกระเทียมให้พี่น้องเบิ่งใช่ไหม
มันหมดแล้ว ใบกระเทียมนี่มีแต่ดอกมันนี่
เออ นี่นะมันออกดอก อันนี้คือเพิ่นว่าอันกระเทียมโทนเด้อค่ะ
กระเทียมป่า
กระเทียมป่าน่ะมันเป็นกระเทียมโทนนี่
ใบกา
นี่นะ
เอา
มันสิหอม
เอา เก็บทำไมล่ะ
ถือให้เบิ่ง นี่เด้อพี่น้องเด้อ นี่นะ เห็นบ่ อันนี้คือเก็บไว้ให้พี่น้องเบิ่งทางพี่น้องทางยูทูบเนาะ พี่น้องทางยุโรป
เป็นกระเทียม
เออ ใบกระเทียม แซ่บ อันเก็บมาให้หลายมาคั้นส้มก็ได้ หรือว่ามาเฮ็ดประกอบอาหารได้หลายอย่าง คลิปนี้ก็เอาส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เอาไว้พ้อกันคลิปหน้า